สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ กลับมาพบกับมะม่วง Mango Gaming อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะครับเพื่อนๆ ก็ ในคลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปเริ่มต้นของ การทำคอนเทนต์ทดลอง เครื่องตัวท็อปของแต่ละรุ่นนะเพื่อนๆ ผมตั้งใจว่าจะทดสอบดูนะฮะอยากรู้นะฮะว่าผมเคยมีคอนเทนต์ ทดสอบเครื่องตัวล่างสุดของแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นไปแล้วนะครับ เพื่อนๆย้อนดูกันได้เนาะ ในช่องทางผมนะฮะตอนนี้ก็เลยคิดว่าเอ้ยแล้วตัวท็อปอะของแต่ละรุ่นนะมันจะกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ เนื้ออยากรู้นะฮะก็เผื่อไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นสายเปิดอ่า การ บริโภคน้ำมันอย่างสมจริงนะ <laughs> เรียกอะไรนะ Fuel Consumption นะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปเปิดให้ดูเนาะ ก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกฮะเราอยู่กับเจ้า DAF นะฮะ DAF นะอ่านว่า DAF หรือเปล่าน่าจะใช่นะ <laughs> อยู่กับเจ้า DAF นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องห้าร้อยสามสิบนะฮะท็อปของรุ่นนี้นะครับ ท็อปของรุ่นนี้แล้วนะครับผมจะทุกลองทดลองให้เพื่อนๆได้ดูทุกรุ่นนะ นะครับเป็นรุ่นเลยนะฮะ DAF มีกี่รุ่นก็ทดลองตามนั้นนะฮะ นะตัวนี้เป็น XG Plus แต่ว่าตัวที่ผมจะทดลองให้ดู จะเป็นสี่คูณสี่คูณสองทั้งหมดนะเพื่อนๆเพราะว่าบางรุ่นนะเขาจะไม่มีหกคูณสี่นะครับ ตอนแรกว่าจะเอาหกคูณสี่แต่ว่าบางรุ่นเขาไม่มีผมก็เลยอ่ะงั้นเอาเป็นสี่คูณสองทั้งหมดนะฮะโดยเงื่อนไขของผมก็คือผมจะเปิด เปิดอัตรา เปิดเขาเรียกอะไรนะการบริโภคน้ำมันที่สมจริงนะฮะโดยอยู่ในการตั้งค่าเนาะเพื่อนๆอยู่ในการตั้งค่านี้นะครับ realistic fuel consumption ตัวนี้นะ นะครับผมจะเปิดตัวนี้นะแล้วผมก็จะใช้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวผมตักขอตั้งก่อนนะผมก็ลืมนะ ก่อนเข้ามาผมก็ลืมตั้งนะ <laughs> อ่าผมจะใช้เป็นเรียวออโตเมติกทั้งหมดนะครับโดยไม่มีการเพิ่มลดเกียร์ ใดๆให้ ระบบเกมให้แต่ละรุ่นเขาจัดการของเขาเองผมเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกอย่างเดียวหมุนพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับ นะเพื่อนๆก็แล้วก็เงื่อนไขของรูทเส้นทางผมจะวิ่งจากเมืองวอร์ซอนะฮะ ในโปแลนด์ไปที่ โพสนานนะฮะเนี่ยเมืองนี้นะฮะระยะทางประมาณเอ่อสองร้อยกว่ากิโลนะครับ สองร้อยรู้สึกจะสองร้อยนิดๆฮะโดยน้ำหนักไม่เกินยี่สิบสองตันนะอยู่ระหว่างสิบเก้าถึงยี่สิบสองตันนะผมคิดว่าไม่น่าหนีกันมากประมาณนี้นะแต่พยายามจะหาให้อยู่ประมาณยี่สิบตันบวกลบหนึ่งนะฮะ นะแต่ว่าบางทีด้วยจำกัดรู้เส้นทางตรงนี้เนาะมันทำให้เรา ค่อนข้างที่จะหางานยากอยู่นะครับก็เลยผมก็เลยจะ บวกลบน้ำหนักนิดหน่อยนะครับแต่พยายามจะหาอยู่ยี่สิบตันเนาะ ทุกครั้งที่ผมเทสผมจะเทสเส้นทางนี้ตลอดนะครับและตอนนี้ผมก็กำลังจะไปรับงานนะเพื่อนๆโดยผมรับงานไว้แล้วนะครับงานเป็นเจ้ารถตักนะสำหรับการเทสรอบนี้นะฮะเป็นแมคโครนะฮะ Excavator นะฮะ Volvo ตัวรถตักยี่สิบตันนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราไปรับงานกันดีกว่าครับ <coughs> อันนี้เป็นเครื่องคือซื้อมาก็เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ตาม condition ที่เราจะทดสอบกันนะเพื่อนๆ แล้วก็ แค่นั้นนะฮะ ไม่ได้แต่งอะไรอย่างอื่นเลย ไม่มี mod นะฮะ อันนี้ผมเล่นไม่ใส่ mod สักตัวเลยนะฮะ ไม่มีใส่ mod เลยนะครับ ใช้เดิมๆทุกอย่าง ล้อเลยไม่เปลี่ยนครับ ซื้อมาเดิมๆเดิมสนิท นะฮะ เพื่อเป็นการ เขาเรียกอะไรนะ อ่า ให้ความยุติธรรมของแต่ละรุ่นเขาเนาะ <coughs> ผมก็อยากรู้ด้วยนะว่าแต่ละรุ่นเขาเนี่ย ทำมาได้สมจริงแค่ไหนนะ <laughs> เกมกับของจริงนะ แต่มันไม่แน่นะครับว่า เอ่ออย่างพวกสแกนเนียหรือว่าวอลโว่ที่เขามีเครื่องเจ็ดร้อยสามสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ย จะกินน้ำมัน จะกินน้ำมันมากกว่าเครื่องห้าร้อยสามสิบหรือเปล่าต้องลองดูนะเพราะไอ้ที่ผมเคย test ตัวเครื่องต่ำสุดของเขาอะ พอเราไปเลี้ยวแยกนะ เอ่อปรากฏว่า เครื่องแรงม้าเยอะกว่า ก็ กินน้ำมันน้อยกว่าเหมือนกันนะ <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มี เอ่อเขาเรียกอะไรนะ สถานการณ์หลายอย่างที่ทำให้ มันค่ามันแตกต่างกันด้วยเนาะ ก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ ทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูเพื่อความเพลิดเพลินนะ เป็นข้อมูลได้นิดหน่อยนะฮะ reference ได้นะ ผมเคยทำเครื่องต่ำสุดของแต่ละรุ่นไปแล้วครับ อันนี้เลยมาลองทำเครื่องสูงสุดของเขาดูบ้างนะ มันจะเป็นไงนะ ผมขับเป็นเกียร์ออโต้นะเพื่อนๆ อ้าว ทำไมมันไม่ถอยหลัง เดี๋ยว <laughs> ผมผมขอตั้งเกียร์แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ ผมลืมตั้งเกียร์แล้วเนี่ย พอดีผมมีหลายโปรไฟล์ฮะ อันนี้ อ่า เดี๋ยวนะฮะ อ่า นี่ฮะ อ่า โอเค อ่ะ โอเคฮะ ฮะ ทำไมไม่ได้เดี๋ยว ผมตั้งผิดหรือเปล่า ผมต้องไปตั้งในนี่หรือเปล่าจอพวงมาลัย สักครู่นะครับเพื่อนๆ น่าจะต้องเป็นอันนี้ฮะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะอยู่ไหนเนาะ นี่ผมว่าผมก็ตั้งไม่ผิดนะ สักครู่นะฮะเพื่อน ไม่ไม่ค่อยได้เล่นเกียร์ออโต้นานนะลืม <laughs> เอา เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่เข้าเป็นเกียร์อัตโนมัติให้ครับเพื่อนๆสักครู่นะฮะเพื่อนๆผมขอตั้งเกียร์แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคได้แล้วครับเพื่อนๆแหม งมอยู่สักพักหนึ่งนะฮะ <laughs> ไม่ได้ค่อยได้เล่นเกม ไม่ค่อยได้เล่นเกียร์ออโต้นานนะ ดูมุมนอกก็ได้นะเพื่อนๆนะ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูรูทเส้นทางที่ผมจะทดสอบทดสอบทดสอบเนี่ยทดสอบในทุกรุ่นนิดนึงนะฮะนี่นะครับจะเป็นทุกครั้งที่ผมทดสอบก็จะเป็นจากเมืองวอร์ซอนะฮะไปที่โพสนานนะโพสนานนะฮะ ในโปแลนด์นะครับระยะทางก็สองร้อยสามสิบสี่กิโลนะฮะอาจจะมีแตกต่างกันบ้างเรื่องการ บริษัทที่ส่งเนาะอาจจะมีไปส่งตรงนี้แต่มันมีอยู่ไม่กี่เมืองหรอกไอ้มีอยู่ไม่กี่บริษัทหรอกฮะก็ใกล้ๆกันเนาะ รวมถึงการรับงานด้วยนะครับเนาะ ตรงนี้ก็มีอยู่ไม่กี่บริษัทนะครับเนาะโอเคเพื่อความยุติธรรมของแต่ละรุ่นนะฮะไปเราออกเดินทางกันดีกว่าครับ ผมเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเข้าเกียร์อย่างเดียวนะเพื่อนๆไม่มีการเปลี่ยนเกียร์ให้รถเลยนะฮะ ให้รถเขาจัดการของเขาเองนะ ไม่มี mod นะครับเพื่อนๆไม่ได้ใส่ mod อะไรทั้งสิ้นนะ ดังนั้น พวก ค่าต่างๆก็จะเป็นของเกมหมดนะไม่ว่าจะเครื่องหรือว่าเกียร์ ระหว่าง ขับผมอาจจะไม่ได้พูดนะฮะพอดีว่า ช่วงที่ผมอัดคลิปนี้ผมก็ยัง มีอาการ ไข้อยู่นิดนึงนะฮะเจ็บคอนะบางทีจะ กลัวจะไอเข้าไมค์นะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชมก็ ถ้ารู้เส้นทางนี้เนี่ยมันก็จะมี ด่านเก็บเงินสองด่านนะฮะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมวิ่งทุกคันก็จะเจอด่านเก็บเงินเหมือนกันนะ และเป็นด่านที่ต้องจอดด้วยนะฮะ สภาพถนนก็จะคล้ายๆกันนะ ก็จะมีการจอดออกตัวบ่อยหน่อยนะฮะ สองครั้งนะ โอ้โห มีสามด่านเลยนะคุณผู้ชม ข้างหน้านี่อีกด่านหนึ่งนะฮะ โอ้ เอาเรื่องนะ ระยะทางแค่สองร้อยกว่าโลนะ ด่านเก็บเงินสามด่าน เมื่อกี้ก่อนเข้าด่านนู้นผมโดนปรับไปแล้วทีหนึ่งนะ <laughs> วิ่ง วิ่งเกินนะ แล้วเป็นแบบจอดจ่ายหมดนะฮะ ก็โอเคนะ เจอรถตำรวจอีกแน่ ผมก็พยายามใช้ cruise control นะเพื่อนๆ เราเหลืออีกร้อยกิโลนะครับ ระยะทางที่เหลือ เดี๋ยวตอนคำนวณ อัตราการกินน้ำมัน ผมจะดูจากใบงานที่สรุปตอนส่งงานเลยนะฮะเพื่อนๆ เอามาหารแล้วเอาจำนวน น้ำมันที่ใช้หารกิโลที่เราวิ่งมานะ ก็จะได้อัตราการกินน้ำมันต่อกิโลนะ ดาฟตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบขับนะ ผมว่ามันขับนิ่มดีอะ ความรู้สึก ที่มีต่อเกมนะเพื่อนๆ นี่ก็เลยหกสิบโลครับ อีกสามสิบโลครับเพื่อนๆ ใกล้ถึงแล้ว โอ้มีด่านเก็บตังค์อีกแล้วฮะโอ้โห สี่ด่านเลยสองร้อยโล เอาเรื่องนะเส้นนี้ มันแย่ๆคอยดูฮะเขาจะจอดให้ไหม <coughs> จอดฮะจอด โอ้โหรถ รถพ่วงต่อแถวกันยาวเลยฮะ <coughs> เดี๋ยวนี้ เอ ไอ มีเปิดไฟฉุกเฉินบอกเราด้วยนะ เออ เจ๋งฮะ โอ้ ติดยาวเลยอะ ผมออกซ้ายดีกว่า เดี๋ยวไปแทรกเอา ไม่งั้นน่าจะนานนะ ดูดิ ยาวฮะ ยาว ขอเข้าเอาฮะ เดี๋ยวต้องยอมโดนปรับนะฮะเพื่อนๆ คลิปมันจะได้ไม่ยาวนะฮะ <coughs> ยอมโดนปรับฮะ เดี๋ยวผมจะกดส่งงานแบบ เอ่อ รวดเร็วเลยนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลาถอยจอดเนาะ อ่า โอเคครับ กดส่งแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันฮะ ผมคำนวณก่อนว่ามัน ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ก็ <coughs> ระยะทาง สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับ สองร้อยสามสิบห้า กิโล หารด้วย เดี๋ยวนะฮะ ผมหาเครื่องคิดเลขไม่เจอเพื่อนๆ <laughs> เครื่องคิดเลขหาย เครื่องคิดเลขผมหายฮะ สักครู่นะครับเพื่อนๆ อ่ามาครับ สองร้อยสามสิบห้ากิโลนะเพื่อนๆ อ่า สองสามห้านะฮะ หารด้วย นะฮะ สองสามห้า หารด้วย อ่า น้ำมันที่ใช้ไปทั้งหมด เก้าสิบสามจุดสี่ ลิตรนะฮะ ผมกดให้เพื่อนๆดูเลยนะ เก้าสิบสามจุดสี่ ลิตรนะฮะ เท่ากับ สองจุดห้าหนึ่ง ลิตรต่อกิโลเมตรนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเขียนสรุปไปให้ ใน description นะฮะ ก็เจ้า DAF XG ตัวนี้นะ เครื่อง ห้าร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ เกียร์ สิบสอง สปีด เฟืองท้าย สามจุดศูนย์แปด นะฮะ รถเดิมๆในเกมไม่ได้ใส่ mod ใส่อะไรเลย ก็กินน้ำมันอยู่ที่ สองจุดห้าหนึ่ง ลิตรต่อกิโลนะครับนะ เดี๋ยวยังไง ก็เพื่อนๆดูรายละเอียดใน description ได้นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยว <coughs> ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับว่า อี พี ต่อไป จะเป็นรุ่นอะไรแล้วก็ กินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ แต่น่าจะเป็น DAF เนี่ยแหละฮะ DAF แต่รุ่นต่อไปนะฮะ ผมก็จะเอาตัวท็อป เครื่องตัวท็อปของแต่ละรุ่นมา test ให้เพื่อนๆดูเลยนะ โอเคครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ เจอกับผมได้ทุกวัน เก้าโมงนะครับ สำหรับคลิปนี้ มาไปทีหลัง ลาไปก่อน สวัสดีครับ